ไม่ตกครับ
ผมเล่นฟาร์มมาเอ็กไม่ได้เลยว่ะพี่หมูเล่นฟาร์มไม่ได้ปะ
ประมาณ X คืออะไรครับ
ลองมาละมาดิ
ลองมันเท่ปะเป็นไงวะโอ
นี่ไง M6
้ ไหนลองยิงนะ
นัดที่สามจะเป็นระเบิด
เออ
มันจะแรงขึ้น 30% นะพี่ได้
เดี๋ยวผมจัดให้พี่รับรองว่าแจม
ถ้าเมษาไม่อยากเจออะไรเมษาก็ออกไปอ่ะเฮ้ยบังเอิญจังเลย
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
ชื่อเบอร์สามอ่านว่าอะไรอ่ะ ลัดลี่เออลัดลี่
ลัดลีหรือเปล่าพี่
ลัดลีลัดลีเฮ้ยเขาลงไหนวะเนี่ย
หรือจะเป็นลาดลีป่ะพี่
เฮ้ย ลัดลีลัดลี เล่นเล่นโชว์โหดหน่อยพี่ก็พยายามโชว์โหดอยู่นะแต่เมื่อกี้พี่ตายอะ
พี่คิดดูดิ เครื่องบินอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาจะไป คือบางทีการที่เราให้เขามาโดดเองเนี่ยทำให้เรารู้เหมือนกันนะว่าที่ที่ไกลแสนไกลเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหา
ถ้ามันจะโดดมันโดดลงคาตูยังถึงไวอีกพี่
ใช่
โดดมาลงตัวเนี้ยเผลอๆดีดไปเจอคนตาย เจอปะมีคนไหม
ไม่มีไม่ตกครับ
ผมเล่นฟาร์มมาเอ็กไม่ได้เลยว่ะพี่หมูเล่นฟาร์มไม่ได้ปะ
ประมาณ X คืออะไรครับ
ที่มันมีของแต่งไงยิงชิ้นที่ใส่แล้วมันปุ้งอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีหรอ
นี่ไงบนหลังผมเนี่ยลองมาละมาดิ
ลองมันเท่ปะ
ก็เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ มาเอา
เป็นไงวะโอ
นี่ไง M60 พี่เมย์มาแล้วหาแต่เมื่อวาน
้ โอ้ไหนลองยิงนะ ก็เหมือนเดิมป่ะพี่
ยิงนัดที่สามนัดที่สามจะเป็นระเบิด
เออ
มันจะแรงขึ้น 30% นะพี่ได้เฮ้ยมีคนดีดมา
รับดิ
อ่ะสองตัวแล้วนะ
ดาวพี่
ข้างในนี้ดาวเหรอ
ดาวละ
เป็นไงแรงปะไอ้เจอ UFO อีกแล้วพี่
UFO ตะเดโด
ผมมีสไนอ่ะพี่จะเล่นปืนอะไร
ไม่ผมจะเล่นฟาร์มานี่ไงก็พี่ให้ผมเล่นฟาร์มาผมเล่นฟาร์มาก่อน
อ๋อมันต้องเล็งเองอ่ะฟาร์มาสอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่พี่ เดี๋ยวผมจัดให้พี่ รับรองว่า แจม
เดียว
พี่แน็กข้างหน้ามีคน
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็น ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใต้ต้นไม้เนี่ย
ผมเห็นแล้วอ่า กำแพงต้นไม้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันสองตัวพี่
วิ่งออกไปแล้ว
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นหลังไอ้วอ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยหลังกำแพงซ้ายมือพี่เนี่ย
เกือบแล้วกู
ยังไงวะเนี่ยมันไม่รอมุมมาว่ะจะไปหามันละไปนึง บอกรักอันนาหน่อยบอกอันนาบอกอันนาบอกอะไรอะอันนา ขอบคุณที่ติดตามจากอันนาด้วยนะครับ ดีป่ะพี่
เสียงดังชิบหายเลยว่ะ อ้าวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยว่ะดีดหนีไปเลยไงต่อหน้าพี่เลย
เฮ้ย พี่แดงพอใส่เก็บเสียงมันไม่เป็นระเบิดว่ะพี่
เป็นแต่มันแค่ไม่มีเสียงเฉยๆหรือเปล่า
เออก็ดีนะ ดีดีพี่ดี ไม่หนวกหูดีว่ะ
เคน้องฟ้าฟันดีครับผม รายละเอียด
เฮ้ยพี่เพื่อนเรายิงยับเลยว่ะ ข้างหลังน่ะ เหงาจัง ไม่มีใครยิงเลย
อ่ะตายหมดละล่าสุดเพื่อนอ่ะ
ตกลงเพื่อนตายตรงนี้เหรออ๋อสองตัว
เออ
เจอละเจอละ เกือบแตกว่ะ เนี่ยกูเล่นคนเดียวเลยว่ะ กูยิงโคบอย่างเดียวเลยใช่ไหม
โอ้ยพี่โอ้โหชักปืนผิดเอาหน่อยพี่สองตัว โอ้ยตัวนี้ก็จะซ้ำอย่างเดียวเลยพี่พี่แปะผมหน่อยพี่
อยู่ไหนอะ
พี่โอ้ไอตัวนี้แม่งซ้ำอย่างเดียวเลยอะโยเก โอ้โห
โอ้ ย ไม่ผมออกไปข้างหลังอยู
คื
่
อมันไปล็อกตัวล้มอ่ะคือผมเล็งเป้าแต่ตัวน่าจะเป็นไปดึงโดนตัวล้มไม่งั้นคือผู้ชายมันตายแล้ว
เฮ้ยผมเจอแล้ว เรามาดูดีกว่าว่าจะสู้ได้หรือเปล่าฮะ เกือบไปแล้ว เกือบพลาดเองอะ อุ้ย เกือบไปแล้วฮะ โอ้นิดเดียวเองอะ โอ้ยยิงติด
ฟาร์มาร์เอ็ก ตอนนี้ boxskin อยู่กับ Famas X ของเขานะครับ
ผมยิงติดกล่อง airdrop ว่ะพี่
เอ้าคือมันไม่เกี่ยวหรอกคืออะไร โลกเหวี่ยงคนที่เราไม่อยากเจอไม่ให้เจอด้วยทำไม คือเหวี่ยงคำว่าเหวี่ยงครับคนที่ไม่อยากเจอนี่คืออะไร คือคนที่เล่นเกมด้วยกัน ถ้าเมษาไม่อยากเจออะไร เมษาก็ออกไปจากตรงนั้นนะก็จบละ มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่จะแบบว่าเฮ้ยบังเอิญจังเลยเฮ้ยเธอกลับมาเจอเราอีกแล้วอะไรเงี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่อยากเจอไม่อยากติดต่อใครก็แค่บล็อกไปก็จบละ แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรเลย เป็นผมคนคัดลอกแล้วค่อยฝัดว่ะไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์แต่มันก็คัดลอกแล้วฝัดนั่นแหละแต่มันก็โดนเฟซแบนนะมันพิมพ์อย่างนี้บ่อยๆอะ พี่เชื่อไหมอีกไม่นานต้องมีเด็กร้องลิงโกงให้เตรียมเนื้อมีคนร้องอยู่ตอนเนี้ยแต่คือมันไม่ได้โกงอะไรเลย พี่หลังยิงพี่ได้นะพี่เปิดมุมแล้วน่ะ โปรตัวตึง กลายเป็นลิงไหมล่ะมึง โอ้โห หัวขาด
เฉียบเกิน Famas X ว่ะ ก็ได้อยู่นะ
คือเราไม่อยากเจอใครแล้วก็แค่ออกไปจากตรงนั้นปะ มันไม่ได้แบบว่าโลกกลมเจอกันอีกแล้วไม่เกี่ยวหรอก
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู